จอนนี่มือปราบล่าสุดนะครับออกรายการโหนกระแสนะครับแล้วก็ยอมรับนะครับสำหรับการลาออกครั้งนี้นะครับในการตัดสินใจลาออกนะครับไม่เกี่ยวกับการเมืองหรือว่าไปวิพากษ์วิจารณ์ของนายกนะครับเพราะว่าที่ลาออกนะครับตลอด10ปีช่วงหลังที่ผ่านมานะครับถูกกลั่นแกล้งตลอดนะครับในระบบของข้าราชการนะครับต้องมีการเขียนรายงานนะครับหรือว่ามีการถูกสั่งขังนะครับก็เจอมาหมดแล้วนะครับในที่สุดนะครับการอุดมการณ์ที่จะช่วยชาวบ้านนะครับก็มาถึงจุดที่จะต้องแตกหักนะครับโดยการลาออกจากข้าราชการตำรวจนะครับเนื่องจากทนกับระบบระเบียบนะครับที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชานะครับไม่ไหวนะครับจะต้องลาออกมาเพื่อจะมาทำธุรกิจส่วนตัวนะครับแล้วก็หวังว่าจะช่วยประชาชนและก็เพื่อนตำรวจด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับรายการโหนกระแสวันนี้นะครับที่ จอนนี่มือปราบนะครับออกมาเปิดเผยนะครับเหตุผลที่ต้องลาออกนะครับไม่เกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์นายกนะครับเกี่ยวกับความทำงานและก็ความกดดันที่เกิดขึ้นระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
วันนี้มา
ไม่เป็นแล้วตำรวจ
ลาออกแล้วครับ
ลาออกแล้วนะ
มาเป็นข้าราชการบำนาญแล้วครับ
นี่เพิ่งจะลาออกไปเลยนะ
ลาออกสดๆร้อนๆเลยครับ
ผมถามงี้ก่อน คิดยังไงถึงลาออกจากตำรวจ
จริงๆแล้วผมเนี่ยตั้งแต่ผมรับราชการมานะ
ครับ
ผมทำหน้าที่เพื่อชาวบ้าน ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน จับโจรเหล่าร้ายมาเยอะแยะมากมาย แต่ด้วยระบบมันไม่เอื้อต่อการทำหน้าที่ ในเมื่อเราไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ได้ผมก็ตัดสินใจลาออกมา8 ปีแล้วครับ
ตัดสินใจลาออก8 ปี
ยื่นหลายครั้งแต่ได้
แต่นายไม่ให้ออก
ก็ผู้บังคับบัญชายังเลือกไว้ใช้งาน ด้วยประสบการณ์ความรู้ความสามารถ
ครับ
แต่มาวันหนึ่งมันถึงเวลาของผมในขณะที่ผมยังรับราชการอยู่ผมถูกกลั่นแกล้งถูกร้องเรียนถูกตรวจสอบทุกเรื่อง ทุกวันตื่นเช้ามานี่ต้องทั้งเขียนรายงานชี้แจงโดนกักขังโดนอะไรมาเป็นเวลา10
ครับ
ปี มันอึดอัดมากพี่ใจก็อยากจะอยู่ช่วยชาวบ้านอีกใจก็โดนกระทำอย่างเงี้ยแหละจริงๆแล้วผมโดนมาเยอะมากแล้วนะไอ้เรื่องนี้อย่างเงี้ยเมื่อตอนปีอย่างเคสนี้แหละผมโดนต่อสู้กันมาตั้งแต่ปี65แล้ว แต่ตอนนั้นมันทำอะไรไม่ได้เพราะว่าผมยังรับราชการยังมีระเบียบวินัย
ครับ
จะตอบโต้ก็ตอบโต้ไม่ได้
เข้าใจ
พอไม่ตอบโต้ก็กลายเป็นผู้ร้ายในบางเรื่อง
หากมีความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับสวัสดีครับ